แล้วครับพี่น้อง ต่อไปนี้เราจะเอาขึ้นครับผม ติดพร้อมกันสามคันครับคันที่หนึ่ง คันที่สองแล้วก็คันที่สามครับพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยครับผม มันเป็นดินดูนครับผม แก้ปัญหาไม่หายครับผมแก้ที่หนึ่งมันก็ไปติดที่หนึ่งครับอันดับแรกวิธีการดัน เราต้อง ตั้งลำแมคโครให้มันตรงก่อนครับพี่น้อง ตั้งให้มันตรงลำแบบนี้ครับแล้วเราก็ถอยหลังถอยมาเรื่อยๆ ที่สำคัญคือเวลาดันเราอย่าทำให้แขนแมคโครงอครับผมเราต้องเหยียดให้มันตรงๆแบบนี้ครับ แล้วเราก็ดันที่มันที่มัน ต่ำที่สุดหมายถึงว่า ดันท้ายมันครับพี่น้องเอาแล้วครับ เจ้าร้อยเก้าห้าเทอร์โบขาด ไปแล้วครับขึ้นไปครับ ถ้ามีแมคโครมันไม่มีปัญหาครับดูครับดูครับดูครับดินดูนครับโอ้โหอยู่ไหมครับอยู่ไหมเกือบอยู่ครับพี่น้องนี่ครับนี่คือดินดูนครับของแท้ครับ ตามคิวครับตามคิว ทีนี้ก็เอาเจ้า สองร้อย สองร้อยสิบหรือว่าสองร้อยสี่เนี่ย เจ้าฮิโน่ ตามคิวครับ บริษัทเราไม่มีการลัดคิวครับผม คนไทยเราไม่ลัดคิวกันครับผม <laughs> วันนี้ผมดันทั้งวันครับพี่น้อง ดันทั้งวัน ดันเกือบทุกเที่ยวเพราะว่ามันเป็นดินดูนครับผม เราไม่มีทางวิ่งครับทางวิ่งมันมีแค่ ทางนี้ ที่เดียวครับผม งานมันใกล้จะเสร็จครับผมเร่งใส่ปีใหม่ครับพี่น้องเอาครับผม โอ้โหมิดล้อเลยครับพี่น้อง สุดยอดครับผม เหลืออีกคันหนึ่งครับผม เจ้าคันที่สามครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผมฝากกดติดตามด้วยครับผมช่อง YouTube ครับผมประดิษฐ ศรีเพชรครับผม ช่วยหนุนกันด้วยครับผม ช่วยอมช่วยเลยพี่น้องเอ้ยบ้านเดียวกันครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง คันนี้เป็นคันที่สามครับพี่น้อง ขออนุญาตถอยตั้งลำก่อน แล้วก็เหยียดแขนให้มันตรงเหมือนเดิมครับพี่น้องถ้าเราไปดันงอเนี่ยมันจะไม่ขึ้นครับ แมคโครมันก็จะแขนก็จะพับเข้าพับเข้าวิธีดันที่ถูกต้องก็คือเหยียดแขนให้ตรงไปเลยครับแล้วเราก็จะใช้แรงแรงขับของตัวเดินครับเนี่ยไม่น่าจะมีครับดันไปเนี่ยครับพี่น้อง ลมแล้วก็ดันครับดันอย่างเดียวครับพี่น้องอย่าถอยอย่าหยุดครับดันอย่างเดียวครับโอ้โห ดูครับพี่น้อง ท่านดูดินครับผมเนี่ยเนี่ย ดูครับมันเป็นคลื่นครับพี่น้องเนี่ย ดินคลื่นครับโอ้โหเนี่ยครับดูครับดูครับ ดินเป็นคลื่นครับพี่น้อง ดินดูนของแท้ครับผม ถ้าแมคโครลงนี่ก็ โอ้โหน่าดูเหมือนกันครับผม คลิปนี้เอาแค่นี้ก็นะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมฝากช่องน้อยๆด้วยครับผมช่วยดันด้วยนะครับสวัสดีครับ